สวัสดีเจ้า วันนี้น้องหมากไหมพาคุณยายกับคุณย่า มากินข้าวลำลำที่ร้านพาขวัญปูไข่จอมตองเจ้า
บรรยากาศของร้านก็ดีขนาดเลยเจ้ามีตึงโซน outdoor และ indoor เจ้าถ้าอยากได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นก็นั่งตามซุ้มได้เลยเจ้า เป็นแหมหนึ่งร้านเด็ดร้านดังในอำเภอจอมตองพิกัดบ้านแต้นคำตางไปวังปานเจ้า ร้านนี้มีกุ้งเป็นปูเป็นเป็นฮืดตักแบบอี้เลยเจ้า ทุกเมนูก็ราคาพิเศษเป็นกันเองยกทะเลจากสุราษฎร์พังงา มาไว้กันที่อำเภอจอมตองเลยเจ้าสำหรับแฟนๆที่รับชมคลิปของน้องมณีเจ้าต่างร้านมีโปรโมชั่นทุกวันอังคารและวันพฤหัสเจ้า เซ็ตสุดคุ้มเหมาจ่าย หนึ่งพัน บาท เลือกไปเลยมี สิบ เซตด้วยกันนะเจ้า สามารถเลือกได้ทุกเมนูและฟรีน้ำเปล่าและน้ำแข็ง สั่งอาหารกำเดียวเจ้า ก็ทยอยเริ่มมาเสิร์ฟกำยังกำยังจานแรกที่มาก็คือหอยแครงแบบสดมากๆเลย สามารถสั่งได้ว่าจะลวกซุกหรือว่าลวกแบบเลือดซิบๆอร่อยมาก หวานทุกแก่น แล้วเป็นหอยที่คัดพิเศษเลยเจ้า จิ้มหอยแครงกำลังหวานติดปากกำเดียวกุ้งแม่น้ำเผาก็มาเลยเจ้า รอบนี้น้องพนีสั่งเป็นเกิงกิโลได้ตึงหมด สี่ถึงห้า ตัว คัดไซส์ใหญ่ๆ แล้วต้องมีมันกุ้งทุกตัวตัวเจ้า เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของร้านรับรองว่าเด็ดแต่ๆเลยเจ้าบ่ต้องเตือนมาอย่างคืออร่อยมาก ทุกเมนูทำสดๆใหม่ๆจานต่อจานอยากจะได้เมนูอย่างสามารถสั่งเชฟบอกเชฟได้เลยนะเจ้าเนออิจฉาคนจอมตองขนาดเลยที่มีร้านเด็ดร้านดังจะอีมาเปิดเจ้า รอแหมสักกำเมนูที่สามก็ยกมาเสิร์ฟจูโต๊ะเลย กับเมนูหมึกนึ่งมะนาว จี๊ดจ๊าดเปรี้ยวถึงใจกับข้าวสวยฮ้อนๆก็คือเหมาะขนาดเลยเจ้า แล้วในที่สุดพระเอกของเฮาก็มาแล้วเจ้าปูไข่พัดผงกะหรี่ที่รอคอยเจ้า ผัดผงกะหรี่ปูไข่แบบเน้นๆเลยปิ้นกระดองออกมาพอก็คือไข่เต็มอ่องเลยเจ้า ดูนี่เลยชัดๆ แล้วไข่นะมันยังติดที่ตัวปูทุกตัวเลย คุ้มค่ามากเลยสำหรับจานนี้เจ้า
ปูตัวใหญ่ขนาดได้เจ้ามากินกันนั่งๆนะเจ้า
อันนี้ร้านพาขวัญปูไข่จอมทองนะคะ ถ้าลูกค้าผ่านไปผ่านมานะคะ แวะทานได้ที่ร้านพาขวัญนะคะ ร้านเราจะเป็นร้านอาหารทะเลสดๆนะคะ ลูกค้า ปูนี่ส่งตรงมาจากเกาะสุราษฎร์นะคะ เป็นปูพันธุ์ทองหลาง
ติดใจร้านนี้เหียแล้วถ้ามาจอมตองกำนี้ต้องแวะร้านนี้ตลอดแล้ว เลยซื้อไปฝากคุณตาที่บ้านตัวนะเจ้าลำแต่แต่